หลังจากที่ลูกกินนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ก็ควรที่จะจับลูกเรอนะอุ้มลูกพาดบ่าง่ายมากๆเลยอันดับแรกนะ คุณแม่ก็คือเอาเป็นผ้าอ้อมนะคะ ร่องนะคะ ตรงบ่าของคุณแม่นะคะ แบบนี้เพื่ออะไรเพื่อที่ป้องกันเวลาที่เราจับลูกนะคะ เรอแล้วลูกมีอาการคือแหวะนมนะคะ หรือว่าสำรอกนมออกมานะคะเนาะอ่ะทีนี้คุณแม่ก็คือจับนะในลักษณะแบบนี้ใช้มือของคุณแม่นะคะ ประคองตรงบริเวณต้นคอของลูกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มืออีกข้างนึงนะคะประคองตรงบริเวณก้นของลูกนะคะ จากนั้นคุณแม่ค่อยๆอุ้มพาดบ่าแบบนี้นะคะเนาะให้ตรงบริเวณส่วนอกของลูกนะคะ อยู่ตรงบริเวณไหล่ของคุณแม่นะคะ แล้วก็คุณแม่นะคะ ประคองนะคะ ตรงบริเวณก้นนะคะ แล้วก็หลังของลูกไว้ จากนั้นใช้มืออีกข้างนะคะลูบขึ้นหรือว่าลูบลงก็ได้แล้วแต่คุณแม่หรือว่าคุณแม่บางคนจะแบบตบตรงบริเวณหลังลูกเบาๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งท่านี้นะคะค่อนข้างที่จะไล่ลมได้ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้าง work นะท่าที่สองก็คือว่าการอุ้มลูกนะคะไว้ที่หน้าขาของคุณแม่นะ โดยที่คุณแม่ค่ะ อุ้มลูกไว้หน้าขาใช้แขนนะคะ ข้างที่คุณแม่ไม่ถนัดนะคะ วางตรงบริเวณ อกของลูกนะคะ แล้วก็ใช้ในส่วนของนิ้วโป้ง แล้วก็นิ้วชี้นิ้วกลางนะคะ ประคองนะคะ ตรงบริเวณหูของลูก แล้วก็ให้ลูกนะคะโน้มมาทางด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็คือลูบขึ้นหรือว่าลูบลงนะคะเวลาในการจับเรอนะคะ สิบถึงสิบห้า นาที